สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V.1 นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์การใช้งานนะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้ก็จะเป็น ข่าว ตลาดนะ ตลาดก็บวกต่อเนื่อง เป็นวันที่สองนะ หลังจากเมื่อวานก็บวกหลังจากเข้า เริ่มปี สองพันยี่สิบสาม นะอ่ะมาดูกันนะครับ Bitcoin ก็อันดับหนึ่งนะ ก็บวกขึ้นมานะ ศูนย์จุด หกเปอร์เซ็นต์ นะอ่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกิดราคาตอนนี้ก็ยืนที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด นะ ethereum เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด นะ ก็บวกที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็วันนี้ก็บวกพอสมควรนะ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามห้า นะครับ บวก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Litecoin ก็เป็นอันดับสี่ สองวันแล้วนะ อ่า สองสามวันแล้วนะ ไม่ไปไหนแข็งราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะ บวก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ วันนี้โซลาเนียมก็ดีดค่อนข้างแรงนะ อ่า สาวก สาวกใครช้อนก็ถือว่ายิ้มเลยนะ อ่า อันดับห้านะโซลาเนียมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะ อ่า บวก สิบเก้า เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ dogecoin อยู่อันดับหก อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าห้า นะ บวก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี อันดับเจ็ด บี เอ็น บี ก็ช่วงนี้ก็ร่วงนะ อ่าแต่ก็อยู่ใน top ร้อยอยู่นะ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ สอง ราคา สองร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์นะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Matic Matic ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แปดห้า นะ อยู่บวก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลิงก์นะก็อยู่ที่ ห้าจุดหก ดอลลาร์ ราคาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะลิงก์นะ บวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ เนี่ยก็เพื่อนเขาไปนะก็ไม่ไปตามเพื่อนนะ เออ อยู่ที่ ศูนย์จุด สองห้า นะ บวก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ มาดูส่วนกับ อ่า Top Coin Future นะ อ่ะ Top ยู เอส ดี ซี Future นะ อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นโซเนียมอยู่แล้วนะ โอ้โห ร้อนแรงนะ อันดับสองเนี่ย เจ เอ เอส เอ็ม วาย ยู นะ ตัวนี้ไม่ค่อยรู้จักนะ แต่เห็นผ่านๆนะ อ่า อันดับสามนี่ก็ อันดับสี่ก็ Alpha นะ แล้วก็ แอล ดี โอ นะฮะ ตัวนี้ก็ เห็นอยู่แต่ไม่รู้จักนะ อ่า อันดับเจ็ดนี่ก็คาวานะ อ่า บวก ก็บวกข้างในอันดับแปดเก้าเนี่ย โอ้โห Luna Classic นะ ผมก็ ในใจกับสาวกด้วยละกันนะ อ่า Top Coin Future ก็ Solanium Litecoin เอฟ ที เอ็ม Litecoin Litecoin แล้วก็ เอ พี ที นะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ แล้วก็ โอ พี นะครับ ก็ อี ที เอฟ ก็วันนี้ก็จะเป็นขาขึ้นนะ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี up นะ อ่า Link up Ethereum up เอ ดี เอ up บี ที ซี up บี เอ็น บี up บี ที ซี down Link down บี เอ็น บี down แล้วก็ Ethereum down นะ อ่า ก็จะประมาณนี้แท่งก็ค่อนข้างเขียวนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย